ต้องบอกว่าในระยะ 10 เดือนที่ผ่านมามันมีแต่ขาลงนะฮะ เศรษฐกิจมีแต่ขาลงและตลาดหุ้นปิดเท่าไหร่ครับพี่วี
นี่ไงลบ 4.91 จุด
ไปปิดที่ปิมๆแล้วนะ
นี่ถ้าตอนนี้ คืออย่างที่เขาห่วงนี่คือ
1,311 จุด จะหลุด
1แล้วก็2เนี่ยกลัวเลข3เปลี่ยนเป็น2 เนี่ย
จะหลุด 1,300 หรือไม่ อีกเรื่องหนึ่งนะที่เห็นต่างกันมาตลอดระหว่างสองเศษเนี่ยนะคือนายกเศรษฐาอยากจะลด
ครับ คือ
ดอกเบี้ยนโยบาย
ใน10 เดือนเนี่ยพูดผมว่าไม่ต่ำกว่า10 ครั้งที่อยากให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย
แต่แบงก์ชาติยืนมาตลอดจนล่าสุด
จนล่าสุดเมื่อวาน
วันพุธที่ผ่านมา
วันพุธที่ผ่านมายื่น
ครับ
แนวทางคงดอกเบี้ยที่ 2.5% กนง.คาดว่าเศรษฐกิจไทยยังขยายตัวอยู่ที่
ครับ
2.6 นะประเมินว่า
ตามที่ประเมิน
ไตรมาส 2เนี่ย
จะดีขึ้น
จะเพิ่มขึ้นจาก 1.5 ในไตรมาส 1 แล้วก็ตอนปลายเป็น
เป็น 2% ปลายปีจะเป็น 3
3% เห็นยังทิศทางมองเศรษฐกิจดี
ครับ
GDP 3% จาก Digital Wallet หากโครงการนี้เข้ามาได้ในไตรมาส
เอ้า
4
แล้วแบงก์ชาติก็ค้านเขาอะแล้วยังจะหนุนเอา digital wallet มาคำนวณอีกเหรอ
มันต้องหลักวิชาการต้องคำนวณดี <laughs> จะเป็นปัจจัยบวกเพิ่มขึ้นในการขยายตัว 3% ของ
ครับ
GDP ปีนี้มีโอกาสเป็นไปได้หากมีการเร่งเบิกจ่าย
ครับ
แล้วแน่นอนครับนายกเองก็ไม่นิ่งนอนใจดานหนึ่งก็เรียกร้องให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยแต่ของรัฐบาลเองก็พยายามขับเคลื่อนเช่น
ครั้บ ครับ
เริ่มฟื้นคม.เศรษฐกิจมา2 ครั้งแล้วนะโครงการท่องเที่ยว55 เมืองรองนะเร่งรัดการเบิกจ่ายโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี่แล้วก็ฟื้นกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์
ครับไปช่วย SME
และล่าสุดในการประชุมครม.เศรษฐกิจ ออก3มาตรการในการกระตุ้น
อ่า
นะเพื่อเป้าหมายนี้คือตอนนี้มองว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเศรษฐกิจปีนี้โตที่ 2.5 แต่เป้าหมายของรัฐบาลปีนี้อยากเห็น3นะครับสิ่งหนึ่งนอกจากการเมืองที่คึกคักและก็ต้องจับตาวันที่
ครับ 3อยาก
18 มิถุนายนแล้วเนี่ย
ครับ
เรื่องของเศรษฐกิจเนี่ยตั้งแต่วันแรกเลยฮะที่นายกเข้าดำรงตำแหน่งเนี่ยก็เป็นห่วงวิตกกังวลเรื่องนี้ตั้งแต่วันแรกเลยนะ
และเป็นความท้าทายบนความคาดหวังว่านักเศรษฐกิจนะนักธุรกิจใหญ่อย่างคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยนะ
10 เดือนที่แล้วนะ ครับ ครับ
มาเป็นผู้นำรัฐบาลจะผลักดันเศรษฐกิจให้สดใสได้ไหม
อีกความหวังหนึ่งคือ branding ของเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
จะมาพร้อมกับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจทุกครั้ง
ครับ
ในรอบ 23 ปีที่แบบในรอบช่วงที่แบบดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้ารัฐบาล
อั นนี้ปกเนี่ยว่าเศรษฐกิจคิดต่างมันเศรษฐกิจที่ต่างหรือสองเศษคิดต่าง
เศรษฐพุทธเศรษฐา ต้องบอกว่าตั้งแต่วันแรกเลย
ครับ
มุมมองของแบงก์ชาติมุมมองของนายกหรือว่ามุมมองของรัฐบาล
ครับ
ในทิศทางการฟื้นฟูการแก้ปัญหาเศรษฐกิจการรับมือปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยมองต่างกัน
ครับ ต้องยอมรับนะครับว่าสองเศษเนี่ยทำให้ไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทยนะนักธุรกิจทั่วโลกหรือว่านัก บรรดานักวิเคราะห์นะครับบอกว่า โอ้เหนื่อยฮะถ้ารัฐบาลไปทางการคลังไปทางการเงินไปทาง
ครับเพราะมีส่วนหนึ่งแล้วเนี่ยนอกจากเป้าหมายที่มองความสำคัญคนละแบบกัน
ต้องบอกว่า ในระยะ10 เดือนที่ผ่านมามันมีแต่ขาลงนะฮะ เศรษฐกิจมีแต่ขาลงและ วันนี้ล่าสุดตลาดหุ้นปิดเท่าไหร่ครับพี่วี
นี่ไงลบ 4.91 จุด
ไปปิดที่ปิมๆแล้วนะ
นี่ถ้าตอนนี้ คืออย่างที่เขาห่วงนี่คือ
1,311 จุด จะหลุด
1แล้วก็2เนี่ย กลัวเลข3เปลี่ยนเป็น2 เนี่ย
จะหลุด 1,300 หรือไม่
คือมันมีหลายเรื่องภาวะเศรษฐกิจด้วยเรื่องความเชื่อมั่นด้วยกรณีของคดีนายกด้วย
ครับ ครับ
ทำให้มันลุมเล้ากันหมดทั้งที่ตลาดหุ้นของหลายประเทศฟื้นเลยนะ
ครับ ครับ
เริ่มดีขึ้นนะ
และวอลลุ่มเนี่ยอยู่ที่ 38,000 นี่ต้องย้อนหลังไป
38,000
20-30 ปีก่อนนะอยู่ประมาณนี้นะครับ
เออนะ เดี๋ยวรอผู้จัดการตลาดทรัพย์คนใหม่นะกำลังพรุ่งนี้ประกาศรายชื่อใช่
พรุ่งนี้ประกาศแต่ไม่ใช่คนใน
ไม่ใช่คนไหน <laughs> นะครับ
ต่ออีกเรื่องหนึ่งนะ
ครับ
ที่เห็นต่างกันมาตลอดระหว่างสองเศษเนี่ยนะคือนายกเศรษฐาอยากจะให้ลด
คือ
ดอกเบี้ยนโยบาย
ใน10 เดือนเนี่ยพูดผมว่าไม่ต่ำกว่า10 ครั้ง ที่อยากให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ย
แต่แบงก์ชาติยืนมาตลอดจนล่าสุด
ครับ จนล่าสุดเมื่อวาน
วันพุธที่ผ่านมา
วันพุธที่ผ่านมายืน
ครับ
แนวทางคงดอกเบี้ยที่ 2.5% ที่
เมื่อก่อนเนี่ยนะ 3-4 ครั้งที่ผ่านมามติ 5-2 ทำไมคราวนี้เป็น 6-1
5 5 2 5 2 5 2 ครั้งนี้ฝั่งที่2เหวี่ยงกลับมา1
แปลว่าในคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยนะ
คิดว่า เศรษฐกิจ
ยังคิดว่ายังไม่ควรใช้มาตรการทางการเงิน
ไม่ควรที่จะลดดอกเบี้ย
ถูกต้อง
มองว่าเศรษฐกิจเริ่มฟื้นแล้ว
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วเศรษฐกิจนี่ฮะดูเส้นทางทิศทางนโยบาย ดอกเบี้ยนโยบายของกนง.ของแบงก์ชาตินะครับเนี่ยครับเคยขึ้นสูงนู้น
ครับ
5% เมื่อปีไหนไม่รู้
ปี49
48 49 นะ
49
แล้วก็เคยลงต่ำสุดช่วงโควิดอย่างเธอเนี่ย
1% กว่าๆนะ
นี่ 1% กว่าๆเนี่ย
ตอนนี้ก็ขึ้นมา
ยืน นี่ 2.5 เนี่ย
ครับ
ยืนมาตลอดตั้งแต่มีนา 66นู่น
เพราะแบงก์ชาติเขา
ครับ
ไม่ใช่แบงก์ชาติหรอกคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยนะเขากลัวว่ายิ่งลดดอกเบี้ยเงินยิ่งไหลออก
ต้อง ถูกต้องแล้วก็มีตอนนี้ การดูแลเงินเฟ้อก็ยังไม่เป็นปัญหามาก
ครับ
key point สำคัญที่กนง.ยังคงอัตราดอกเบี้ยที่ 2.5 กนง.คาดว่าเศรษฐกิจไทยยังขยายตัวอยู่ที่ 2.6 นะประเมินว่า
ครับ ตามที่ประเมิน
ไตรมาส 2เนี่ย
จะดีขึ้น
จะเพิ่มขึ้นจาก 1.5 ในไตรมาส 1นะ
เป็น 2% ปลายปีจะเป็น 3
แล้วก็ตอนปลาย เป็น 3% เห็นยังทิศทางมองเศรษฐกิจดี
ครับ
GDP 3% จาก Digital Wallet หากโครงการนี้เข้ามาได้ในไตรมาส 4
เอ้า แล้วแบงก์ชาติก็ค้านเขาอะแล้วยังจะหนุนเอา
ไม่ใช่
ดิจิตอลวอลเล็ตมาคำนวณอีกเหรอ
มันต้องหลักวิชาการต้องคำนวณดี <laughs> จะเป็นปัจจัยบวกเพิ่มขึ้นในการขยายตัว 3% ของ
ครับ
GDP ปีนี้มีโอกาสเป็นไปได้หากมีการเร่งเบิกจ่าย
ครับ
หรือมีโครงการ Digital Wallet ขึ้นมา ซึ่งแล้วก็ในกรรมการนโยบายการเงินก็มองว่าตอนนี้เรื่องเบิกจ่ายเริ่มดี
สรุปคือคณะกรรมการนโยบายการเงินบอกว่าต้องมาตรการการคลังอย่างเดียว <laughs> มาตรการการเงินไม่ใช่เครื่องมือทางการเงินไม่จำเป็น
ที่สำคัญเป้าหมายเงินเฟ้อระดับ 1-3% เป็นระดับที่สอดคล้องกับทิศทางดอกเบี้ยแต่ตอนนี้รัฐบาลพยายามบอกว่าให้ทบทวนเป้าหมายเงินเฟ้อใหม่
ครับ ครับ
เพราะถ้าเหินเฟ้อแบบนี้ไม่มีทางดอกเบี้ยลงฮะ
กนง.บอกว่าดอกเบี้ย 2.5%
ไม่ได้สูงเกินไปหากเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านและอยู่ในระดับเหมาะสมของการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ
ครับ เมื่อก่อนเนี่ยนะพี่วีบอกกับผมบอกนะครับว่านายกออกมาพูดในฐานะรัฐมนตรีคลังพอนายกไม่ได้เป็นรัฐมนตรีคลังแล้วรัฐมนตรีช่วยคลังมาจี้แทน
ใช่ อาจารย์มีทั้งคุณ
เผ่าภูมิ
บอก คุณบ่อภูมิคุณรัฐมนตรีหนิม
ก็ ก่อนเขาจะประชุม1วันเนี่ยคือวันอังคารใช่ไหม
ครับ
คุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเนี่ยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลังเรียกร้อง
เรียกร้อง
ให้ลดดอกเบี้ย แล้วปฏิกิริยาคือจาก
ใช่ไหม
52 เป็น 61 เลย แปลว่าอันนี้
คือ
นะคณะกรรมการนโยบายการเงินเนี่ยเป็นชาวสวนเลย
แน่นอนครับเฟดเองฮะในวันเดียวกันนะเฟดของเมื่อคืนนะ
ครับ ครับ
เมื่อคืนนี่เฟดคงดอกเบี้ยนะ
ครับ
แล้วปีนี้ทำนายว่าเฟดเนี่ยจะปรับดอกเบี้ยแค่ครั้งเดียวเอง
ครั้งเดียว ถ้า
จากเดิมเนี่ยคิดว่าจะปรับ3ครั้งนะ
ครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยทิศทางดอกเบี้ย
ก็แปลว่าเฟดเนี่ยจะปรับดอกเบี้ยลงสลึงเดียว
ประมาณครั้งเดียว
ครับ
นะ ครั้งเดียวในรอบ6 ปีจากเดิมที่3ครั้งและคง GDP ที่ 2.1% นะ World Bank ปรับ GDP ไทยปีนี้จาก 3.2 เป็นเหลือ
2.4 ใกล้เคียงนะค่าเฉลี่ยเนี่ยน่าจะเป็น
2.4และ ใกล้เคียง
2.5
แล้วก็ของกนง.เนี่ย 3% นะการท่องเที่ยวและการเบิกจ่ายภาครัฐเนี่ยเป็นตัวหนุนให้เศรษฐกิจดูดีกว่าเดิมแน่นอนครับพอมติของกนง.
ครับ ครับ
61 เมื่อวาน วันนี้
นายกว่าไง
เจอผู้สื่อข่าว นายกต้องตอบคำถามผู้สื่อข่าวว่าด้วยมติกนง. 61 ครับ
ก็อย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดว่าเรื่องนี้มีความเห็นต่างกันนะครับเราก็ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องทำกันนะครับผมเชื่อว่าทางกนง.เองก็มีข้อมูลนะครับที่ท่านคิดว่าถูกต้องแล้วก็ ส่งผลให้ออกมาเป็นลักษณะนั้นนะครับแต่ถ้าทางเราเห็นว่ามันควรที่จะเป็นอีกอย่างหนึ่งเราก็พยายามที่จะ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยวิธีอื่นครับก็ยังทำได้ครับก็ยังจับกันได้ในการเร่งเบิกจ่ายงบประมาณ นะครับเหล่านี้ก็เป็นเรื่องที่เราคิดว่าเราสามารถทำได้การกำหนดกรอบเงินเฟ้อใหม่นะครับซึ่งอาจจะสามารถทำให้ ความยืดหยุ่นในแง่ของการ ลดดอกเบี้ยเป็นไปได้มากขึ้นนะครับ
เมื่อขานโยบายเงินไม่เห็นผลเนี่ย
ต้องการคลังอย่างเดียว
ก็ต้องเร่งเบิกจ่าย
เร่งการคลังนะเพื่อการคลังเร่งเบิกจ่ายเร่งลงทุน
ใช่ ทำนองนั้น
พอเพื่อที่จะให้เห็นว่าเมื่ออัตราเงินเฟ้อสูงขึ้นกว่านี้
ครับ
จะไปกดดันคณะกรรมการนโยบายการเงินเองเพื่อที่จะให้ลดดอกเบี้ย
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับอย่างพี่ช้างว่าฮะเมื่อวานก่อนที่จะพี่กนง.จะประชุมเนี่ยสองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเนี่ยเขา
ครับ ครับ
tag team กันนะ
คุณหนิมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
ตั้งแต่วัน 12 นี่
นะบอกว่าไงรัฐบาลยังคงยืนยันตามความเห็นเดิมเรื่องการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงแต่ก็ต้องยอมรับว่าส่วนนี้เป็นอำนาจของกนง.
แล้ว เห็นไหมหนึ่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพูดแล้วนะ
อีกคนหนึ่งว่าไง
อีกคนหนึ่งคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลเนี่ย ก่อนที่ประชุมกนงเนี่ยให้สัมภาษณ์มาหลายช่องหลายเวทีหากสุดท้ายแล้วกนงยังตัดสินใจที่จะตรึงดอกเบี้ยนโยบายไว้ รัฐบาลและกระทรวงคลังคงไม่สามารถดำเนินการอะไรได้ในมิติของนโยบายการเงินได้เพราะธปท.มีความเป็นอิสระในการตัดสินใจ
ครับ
นี่
ก็ต้องไปทำของตัวเองฮะ
แต่เรียกร้องเขาเรียกร้อง
ครับ
นอกจากกนงยืนที่ 61 แล้วเนี่ยมีการประเมินตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าตัวแปรต่างๆด้านเศรษฐกิจนะฮะก็ดูจากดูแล้วเนี่ยด้านอุปสงค์เนี่ยนะฮะ 3.5 ก็ดูดีมาดูตัวที่ติดลบที่เป็นห่วงคือการอุปโภคภาครัฐ
ภาครัฐแปลว่าการใช้จ่ายภาครัฐ
การลงทุนภาครัฐ ทั้งจ่ายทั้งเนี่ยลงทุนไม่มีติดลบเลยนะ
ลงทุน ไม่มีเพราะงบประมาณมันเพิ่งออกมาพี่วี
เรื่องของนำเข้าสินค้าบริการติดลบนะครับเนี่ยส่งออกก็ติดลบ
ติดลบ
ติดลบติดลบนะครับภาคบริการน่าจะดี
หมดเลย ถ้า ที่ส่งออกติดลบเนี่ยแปลว่าเศรษฐกิจไม่ใช่ความสามารถของเรานะ
ครับ
เศรษฐกิจโลกอ่ะคนซื้อไม่ต้องการ
ขับเคลื่อนอุปสงค์ในประเทศขับเคลื่อนโดยภาคเอกชนภาคเอกชนการลงทุนเอกชนก็ยังได้อยู่
ภาคเอกชน ครับ
นะครับนี่แต่ภาครัฐ
แต่ว่าถ้าหากการลงทุนภาครัฐเกิดนะ
ครับ
การลงทุนภาคเอกชนตามมาใช่ไหม
ถูกต้อง ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็คือพยายามเนี่ยเร่งเบิกจ่ายแล้วก็หัวรู้จักสำคัญการลงทุนของภาคเอกชน
ตอนนี้เอาใหม่
แล้วแน่นอนนะครับนายกเองก็ไม่นิ่งนอนใจ
ครับ
ด้านหนึ่งก็เรียกร้องให้แบงก์ชาติลดดอกเบี้ยแต่ของรัฐบาลเองก็พยายามขับเคลื่อนเช่น
ครับ
เริ่มฟื้นคม.เศรษฐกิจมา2 ครั้งแล้วนะ
ครับ สองครั้ง
วันจันทร์ก่อนนู้นและเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา
แต่วันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยนายกนิดไม่อยู่
ใช่
ให้คุณพิชัยเป็นหัวหน้าทีมประชุม
ครับ โครงการท่องเที่ยว55เมืองรองนะเร่งรัดการเบิกจ่ายโครงการดิจิตอลวอลเล็ตนี่แล้วก็ฟื้นกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์
ครับ ไปช่วย SME
และล่าสุดในการประชุมครม.เศรษฐกิจ
อ่า
ออก3มาตรการในการกระตุ้น
อ่า
นะเพื่อเป้าหมายนี้คือตอนนี้มองว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยเศรษฐกิจปีนี้โตที่ 2.5 แต่เป้าหมายของรัฐบาลปีนี้อยากเห็น
ครับ 3 อยากเห็นเลข 3
3 เพราะอยากเห็น3 ปั๊บเนี่ยเลยงัด3มาตรการมาตรการแรก
ท่องเที่ยวนี่ตั้งแต่นายกเศรษฐามาเป็นนายกนะก่อนที่จะฟอร์มทีมอีก
ท่องเที่ยว ครับ โอ้เรื่องวีซ่าเลย
ไปนู่นเลยไปภูเก็ตไปอันดามันจำได้ไหมฮะ
ฟรีวีซ่าอ๋อภูเก็ตก่อนภูเก็ตอันดามันนะ
แล้วก็มาถกกันว่าทำอย่างไรให้นักเที่ยวต่างชาติมาก็ไปวีซ่าฟรีวีซ่าจีนกับอุซเบย์
ฟรี วีซ่าจีนนะ อุซเบย์นั่นแล้วก็เดี๋ยวจะเรื่อง
คาซัคสถาน
การแล้วจะพูดถึงของยุโรปด้วยนะเพราะฉะนั้น
ครับ
2.5% เป็น 3 สิ่งแรกต้องทำคือขับเคลื่อนการท่องเที่ยว
ครับ
ซึ่งจะช่วย GDP เพิ่มขึ้นเนี่ย 0.12%
นั่นหมายความว่าตัวเลขนักท่องเที่ยวต้องมาปีนี้
ครับ
35 ล้านคน
ใช่
แต่ว่าอาจจะพลัสเพราะตอนนี้เห็นบอกว่าไปบอกผู้ว่าท่องเที่ยวบอกไม่เอาแล้ว 35 ขอ 39 ได้ไหม
39เลย39มันใกล้เคียงที่เคยพีค40นะโอ้โห
ใช่
การเร่งรัดเบิกจ่ายของรัฐบาลเนี่ยจะเพิ่ม GDP 0.24 การเร่งรัดการลงทุนของภาคเอกชน
ครับ
0.14 ถึง 0.15 เท่ากับว่า 3 อย่างนี้จะทำให้ GDP ปีนี้ขยับจาก
คือ
2.5 เป็น 3%
เป็น3 แต่มันจะเกิดการลงทุนภาคเอกชนจะเกิดได้เพิ่มขึ้นเนี่ย
นี่ต้องทางนี้
มันต้องมา2อันนี้
มาทางนี้นำร่องนี้
เพราะว่าถ้าท่องเที่ยวมา การขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเกิดอย่างที่รัฐบาลคาดหวังเนี่ย
ใช่
การลงทุนในการสร้างสาธารณูปโภคหรือ บริการท่องเที่ยวเกิดไหมเกิด
เกิดนะถ้ามีความชัดเจนความ
ครับ
เสถียรภาพด้านการเมืองนิ่ง เอกชนก็ลุยไปข้างหน้า
ต้อง
นี่คือ
ครับ
มาตรการนอกจากนั้นเรื่องของตอนนี้ทางภาคอสังหาริมทรัพย์เขาเป็นห่วงกันมากนะบอกว่าตอนนี้อสังหาริมทรัพย์ไตรมาส
ครับ
2เนี่ยไม่ค่อยดีเลยทั้งการขายการโอนเนี่ยตกต่ำมากนะเนี่ยหลายโครงการต้องเบรกไว้ก่อนนะเพื่อรักษาสภาพคล่องเนี่ยโอ้โหนี่คุณอิสระบุญยังประธานอสังหาริมทรัพย์ออกแบบและก่อสร้างสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย
โอน ครับ ครับก็บอกว่าเวลานี้เศรษฐกิจไม่ฟื้นตัวยังไม่ฟื้นตัวฟันธงนะแม้ท่องเที่ยวจะดีขึ้น
ครับ
แต่ภาคครัวเรือนยังมีปัญหาหนี้ครัวเรือนค่อนข้างสูงจะมีตังค์ที่ไหนอะถ้ามีครัวเรือนสูง
ใช่ ไม่มี
ลากยาวจนเกิดวิกตั้งแต่โควิดนะ
ครับ
กระทบทุกธุรกิจโดยเฉพาะรายกลางรายย่อย ความเชื่อมั่นทางการบริโภคลดลง สะท้อนจากตัวเลขการขยายตัวการโอน
เนี่ยยอดขาย
การโครงการใหม่ๆเนี่ยต่ำที่สุดในรอบ
6 ปีเหรอ
6 ปี
การเปิดตัวโครงการใหม่ในไตรมาสแรกเนี่ยตกต่ำสุดในรอบ6ปีมันสะท้อนเลยนะ
มันเป็นดัชนีหนึ่งว่าถ้าคนไม่มีตังค์เหลือเขาก็ไม่ซื้ออสังหาริมทรัพย์
ครับ สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลพยายามที่จะยกมาอ้างบอกว่าของเราเนี่ยไตรมาสแรกเนี่ยมันแย่มากนะเมื่อเทียบเพื่อนบ้านเนี่ยเราโตแค่
ครับ
1.5 เนี่ยขนาดเพื่อนบ้านดูดิ
ครับ
5.7 2.7 4.2 5.1 5.7
ไม่ใช่แค่ไตรมาสแรกฮะ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ก็
เราโตต่ำกว่าเพื่อนบ้านหมด
คือมันลำบากฮะเลยเป็นเหตุผล
เพื่อนบ้านนี่เทียบกับเวียดนามสิงคโปร์มาเลเซีย
ตอนในเพื่อนบ้านนี้แหละครับ
อินโดนีเซียฟิลิปปินส์ในอาเซียนเนี่ย
ครับ
เราโตต่ำสุด
นายกรัฐมนตรีและก็รัฐบาลมองว่าตอนนี้ปัญหาด้านอุปสงค์เป็นปัญหาสำคัญนะฮะในการที่จะฟื้นตัวเศรษฐกิจถ้ามีการเพิ่มอุปสงค์ต่างโครงการดิจิตอลวอลเล็ตอะไรแล้วแต่เนี่ยก็จะน่าจะทำให้ GDP เนี่ยเติบโตขึ้นเพิ่มการท่องเที่ยวเพิ่มการเบิกจ่ายขณะที่แบงก์ชาติเนี่ยคิดมาตลอดว่าปัญหาเศรษฐกิจนั้นมาจากปัญหาเรื่องของโครงสร้างถ้าต้องการให้เศรษฐกิจฟื้น ต้องแก้ที่โครงสร้าง